รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็แนบหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะกรีนพาทุกคนมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเกริกครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะแอบมาดูการเรียนการสอนของที่นี่นะครับเพราะว่าแอบได้ยินมานานแล้วครับคุณผู้ชมว่าที่นี่เนี่ยนอกจากเขาจะสามารถที่จะดูแลใส่ใจเด็กๆนักศึกษาอย่างใกล้ชิดเนี่ยที่สำคัญเนี่ยนักศึกษาทุกคนที่จบไปเนี่ยเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพกันทั้งนั้นนะครับเหมือนสมัยที่อาจารย์ดรเกริกนะฮะยังทำงานอยู่นะครับที่เขาว่ากันว่าเกริกผู้ให้นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับมีหลากหลายมากมายเลยและที่สำคัญสามารถสร้างแรงบันดาลใจได้ด้วยนะครับแต่ว่าจะสนุกสนานสักแค่ไหนจะมีสาระสักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่กับแขกรับเชิญของเราในวันนี้แล้วนะครับผมอาจารย์เกริกก้องมังคลาพฤกษ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกอาจารย์ก้องนะฮะ
ได้ครับ
ครับผมก่อนที่เราจะไปดูกันเรื่องของการเรียนการสอนที่นี่ว่าทำยังไงบัณฑิตถึงออกมาเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะฮะ
อืม
ขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนก่อตั้งนะฮะก่อตั้งมหาวิทยาลัยเล่าให้เราฟังสั้นๆหน่อยครับว่าไปยังไงมายังไงทำไมถึงมีมหาวิทยาลัยเกริกขึ้นมา
ครับ อ่า จริงๆแล้วมหาวิทยาลัยเกริกเนี่ยก่อตั้งโดยท่านอาจารย์ดรเกริกมังคลาพฤกษ์
ครับผม
นะครับ ก็คือท่านเริ่มจากการเป็นสถาบันสอนภาษาอังกฤษ
อือฮึ
นำวิธีการสอนภาษาอังกฤษเข้ามาจากประเทศอังกฤษ
ครับผม
นะครับ แล้วก็เติบโตขึ้นมาจนเป็นโรงเรียนอาชีวะเอกชน
อือฮึ
แห่งแรกของประเทศไทย
ครับผม
นะครับ ที่เป็นเอกชน แล้วก็เติบโตขึ้นมาเรื่อยๆจนมาเป็นมหาวิทยาลัยเกริกในวันนี้ ซึ่งอาชีวะก็ยังอยู่
อือฮึ
หกสิบเอ็ด ปีแล้วปีนี้
ปีนี้ขึ้นปีที่หกสิบเอ็ดแล้วทราบมาว่าท่านอาจารย์ดรเกริกเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมาก
ครับ ใช่
พูดถึงท่านสักนิดหนึ่ง
คือท่านท่านเป็นคนที่ปัจจุบันนี้อาเซียน
ครับผม
กำลังจะเข้ามาใช่ไหม เอซี
อ่าฮะ
Asian Community เนี่ยนะฮะ ท่านเป็นคนที่มองความสำคัญของภาษาอังกฤษตั้งแต่สมัย หกสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
ครับผม
ท่านมองว่าคนไทยนี่ควรจะต้องได้ภาษาอังกฤษ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ในฐานะที่ว่าชื่นชมบูชาภาษาอังกฤษนะแต่ว่าต้องใช้เป็น
อือฮึ เพื่อติดต่อสื่อสาร
นี่ครับครับ ท่านมองตั้งแต่สมัยนั้น และปรัชญาการศึกษาของท่านตั้งแต่จุดเริ่มต้นก็คือท่านบอกว่าความรู้ทำให้องอาจ
ครับผม
นะครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือ knowledge is power
อือฮึ
หมายถึงความรู้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยจะสร้างเสริมให้คนเนี่ยองอาจ
ครับผม
นะนั่นคือวิสัยทัศน์ที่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 ท่านคิดปรัชญาตรงนั้นและยังใช้ได้ในปัจจุบัน
อือฮึ ยังสามารถมีประโยชน์ได้ถึงทุกวันนี้และแน่นอนว่าในอนาคตก็ยังคงใช้
ถูกต้องครับ ครับ
การนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับผม และอย่างคำว่าที่เขาว่ากันว่าเกริกผู้ให้
ครับ
หมายความว่ายังไงครับ หมายถึงอะไรครับ
คือ เหมือนกับท่านอาจารย์ดรเกริกเนี่ยท่านท่าน ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีของครูหมายความว่า
ครับผม
เวลามีกิจกรรมอะไรเนี่ยท่านก็จะลงไป <coughs> ร่วมกับเด็ก
อือฮึ
ดูแลเด็กตรวจแถวเด็กทุกเช้า
ครับ
เพื่อเพื่อที่ท่านจะเข้าไปควบคุมดูแลให้ให้เด็กเกิดเกิดคำว่า เป็นคนดีเป็นผู้ดีก็หมายความว่านอกจากมีความรู้แล้วก็จะต้องทำให้เด็กเนี่ย
อือฮึ อือฮึ ครับ
เป็นคนดีและเป็นผู้ดีด้วย เป็นผู้ดีนี่ไม่ใช่มีเงินหมายความว่าเป็นคนที่ดำรงตนได้เหมาะสมในสังคมอย่าง
อือฮึ อือฮึ ครับผม
สง่างาม ให้สอดคล้องกับ คือมีความรู้แล้วก็เป็นคนดีเป็นผู้ดี
อือฮึ
เมื่อก่อนนี้ <coughs> ก็มีคำหนึ่งที่เขาจะพูดกันคือ เรียนที่เกริกภาษาดีมีเกียรติ อันนี้เป็นคำสมัยโบราณเลย
อะฮะ ครับผม
ครับ
นะครับ ช่วงนี้เราก็พูดถึงอาจารย์ดอกเตอร์เกริก อีกสักคำถามหนึ่งครับอยากทราบนะครับว่า
ครับ
อาจารย์ก้องได้เรียนรู้อะไรจากคุณพ่อบ้าง ในฐานะเรื่องของการทำงานและชีวิตส่วนตัว
ครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือว่า การเป็นครูเนี่ยฮะ
ครับ
เราจะต้อง คือเหมือนกับคุณพ่อเนี่ยทำแสดงให้เห็นมาตลอดว่า คนเป็นครูจะต้องเป็นครูทั้ง ทั้งวิชาชีพแล้วก็จิตใจ
อือฮึ ครับผม
นะครับ ก็คือเราจะต้องคำนึงถึงสิ่งที่เราจะให้กับเด็ก
อือฮึ
คำนึงถึงผล ของ สิ่งที่เราพูดกับเด็ก มันจะมีผลกับเขาอีกหลายสิบปี
ครับ
เพราะฉะนั้นการเป็นครูเนี่ยมันต้องมีสำนึกมากกว่าวิชาชีพ ต้องรู้สึกว่าอยากให้เขา ได้ดี อยากให้เขา
ครับ
ได้สิ่งที่เราสิ่งที่เราให้ต้องเป็นประโยชน์กับเขาอะไรต่างๆครับ
อือฮึครับผม แล้วทราบมาว่าใน อ่า อาจารย์ดอกเตอร์เกริกเนี่ย มีไดอารี มีเรื่องราวต่างๆ
ครับ
ที่ แหม ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ
ได้ พอเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ?
คือคุณพ่อเนี่ย ผมก็ศึกษาหลักอะไรต่างๆจากไดอารี่คุณพ่อนะครับ
ครับผม
เพราะว่าท่านท่านเสียไปนานมากแล้วทีนี้เนี่ย คุณพ่อเป็นคนชอบจด
อือฮึ
จดแนวความคิด
ครับผมชอบบันทึกชอบเขียน
จดวิธีการใช้ชีวิต จดเขียนทุกอย่างท่านท่านหาความรู้อะไรมาต่างๆท่านก็จะมาเขียนลงไว้นะครับ
เออ ครับ
มันก็จะมี บทความที่ผมอ่านแล้วรู้สึก มีแรงมากขึ้นในฐานะที่ จะเป็นครูที่ดีขึ้นท่านใช่
มีไฟมีแรงบันดาลใจ
ท่านก็เขียนว่า <coughs> ไม่ว่าจะเมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
ศิษย์ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรขอให้กลับมา
อือฮึ
ถึงจะไม่ว่างก็จะต้องหาเวลาพบกับลูกศิษย์ที่มีปัญหาให้ได้
อือฮึ
นะแล้วก็ก็เขียนท่านก็เขียนอย่างเงี้ยครับหมายถึงนั่นคือโค้ดที่ท่านใช้ดำเนินชีวิตในฐานะครู
อือฮึ
ซึ่งถือว่าผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเป็นครูนี่มันมัน มันไม่ใช่ง่ายนะเนี่ย
ใช่บางคนอาจจะคิดว่าเป็นงานง่ายๆแค่เขามาสอนจบจากคลาสแล้วก็ออกไป
ใช่ มันเป็นมันเป็นงานที่เสียสละ
อือฮึ
บางคนชอบบอกเป็นครูโอ้ยสอนหนังสือน่าเบื่อจริงๆไม่
อือฮึ
จริงๆครูเนี่ยเจออะไรใหม่ๆตลอดเวลา
อา
ครับ
นะครับผม
ท้าทายมาก
ซึ่งมันจะต้องรับมือกับทั้งลูกศิษย์นะฮะไหนจะเรื่องเนื้อหาวิชาการเรียนการสอน
ครับ ใช่
ไม่ง่ายอย่างที่เขาว่ากันจริงๆนะครับนี่เป็นเพียงแค่ช่วงแรกนะฮะสำหรับเรื่องราวนะฮะต่างๆที่วันนี้รับรองว่าถ้าเกิดดูจนจบเนี่ยแรงบันดาลใจมาเต็มแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนนะครับแล้วกลับมาช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ครับ
ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สวัสดีครับ พี่โด่งโคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์
Two different kinds. There's the real kind, and then there's the kind in his mind. And the real kind is a mystery.
อันเนื่องในโอกาส สิบสอง สิงหานี้เป็นเทศกาลวันแม่ นะครับ พี่มี gift voucher มาแจกน้องๆโดยกติกามีดังนี้พี่อยากให้น้องๆเนี่ยเขียนบทความแม่ผู้เป็นแรงบันดาลใจแล้วส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ถ้าบทความไหนของน้องๆโดนใจพี่โด่ง หรือว่าโดนใจทีมงานพี่ รับไปเลยครับ gift voucher โคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์ใช้ได้ทุกสาขาพี่อยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงพระคุณแม่และรักแม่กันเถอะ นะครับน้องๆแม่มีบุญคุณต่อเรามากเลี้ยงดูเรามาอยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงทุกวันทุกวันและกอดแม่ทุกวัน รีบส่งมานะครับพี่โด่งรออ่านของน้องๆอยู่ แล้วพบกันครับ
So buck get your fiddle.
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
สู่ช่วงที่สองกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับ ตอนนี้เรายังคงนั่งนะฮะอยู่ในมหาวิทยาลัยเกริกนะครับ ซึ่งเราเรื่องราวที่เราพูดถึงกันนะฮะก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ถ้าเกิดผู้ชมได้ดูก็น่าจะมีแรงบันดาลใจกันนะครับผมมากันช่วงนี้นะฮะตามที่อาจารย์ก้องได้พูดไปเมื่อเบรกสักครู่นะฮะว่าการเป็นอาจารย์การเป็นครูเนี่ยถ้าเริ่มเป็นแล้วนะก็ถือว่าเป็นไปจนตายเลย
ครับ
เนี่ยแหละประโยคนี้นะติดใจนะฮะและอยากจะทราบว่าทำไมอาจารย์ก้องถึงได้ตัดสินใจเลือกที่จะมาเป็นครูครับ
ครับอันนี้ตอนจริงๆแล้วนะฮะตัวผมเองตอนเด็กๆก็ไม่ใช่คนเรียนเก่ง
ครับ
ก็ ก็จะถือว่าเป็น เด็กเกเรนิดๆสักคนหนึ่งก็ได้ก็คือก็เป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไป
อือฮึ อือฮึก็มีเฮลตามประสาอะไรต่ออะไรอา
นะ ใช่ ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเป็นครูแต่ว่าอยู่ในครอบครัวของครู
อะฮะ ครับ
เพราะคุณแม่ก็เป็นครูคุณพ่อเป็นครูพี่เป็นครูเป็นครูกันหมด
อือฮึครับ
นี้วันหนึ่งเนี่ยหลังจากเรียนเรียนจบกลับมาเนี่ย
อือฮึ
ก็ คุณแม่บอกว่า ไหนๆเรียนจบ ภาษาอังกฤษมาแล้ว
ครับ
ก็ไปสอนภาษาอังกฤษสิ
อืม
ก็เลยให้ไปลองสอนภาษาอังกฤษเป็น ระดับอาชีวศึกษานะครับสอนตอนนั้นสอนปวสก็คือปวสนี่ก็จะเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะ
อ๋อ ครับ
ครับผมก็สอนไปสอนจำได้ว่าวิชานะที่สอนวิชาแรกคือการสนทนาภาษาอังกฤษเบื้องต้น
อะฮะ
นะครับเราก็สอนคนที่มาเรียนเนี่ยก็เป็น เป็นคนที่ทำงานแล้วทำงานในออฟฟิศอะไรต่างๆก็ก็มีบ้าง
ครับผมพื้นฐานเขามีพูดภาษาอังกฤษได้กันอยู่แล้วไหมครับ พูดได้แต่อาจจะไม่คล่องมาก
บางคนก็เก่งบางคนก็ บางคนก็ยังไม่ค่อยได้ทีนี้ก็มาผมก็เต็มที่เลยเอาเอาซะหน่อยไหนๆทำแล้วทำให้เต็มที่
อือฮึ ครับ อือฮึ
ผมก็เริ่มสอนสอนไปสอนจนจนจบคอร์สสักพักหนึ่งหลังจากจบคอร์สไปได้สักประมาณเดือนสองเดือน ผมก็เล่นบาสเกตบอลเล่นกีฬาอยู่ที่โรงเรียนนะฮะ
ครับ
ก็ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งซึ่งอายุมากกว่าผมนะตอนนั้นนะเขาก็เข้ามาเสร็จเขาก็กราบผม
อือฮึ อะฮะ
ก้มลงกราบผมก็ตกใจกราบเราทำไม
ตอนนั้นเราก็ตกใจเลยเพราะอายุมากกว่าเราด้วยแล้วเราไม่เคยมีใครมาเคารพบูชาขนาดนั้นเออ
ครับ ใช่แต่ ผมก็ถามว่าเอ้าเป็นอะไรอ่ะแล้วเขาก็ร้องไห้เขาก็บอกว่า คือก่อนหน้านี้เขาเขาเพิ่งมีลูกใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ลำบากแล้วเขาต้องเลี้ยงลูก
อือฮึ ครับ
ค่านมค่าอะไรก็ลำบาก
อือฮึ
แล้ววันหนึ่งเนี่ย เขาไปรับโทรศัพท์แล้วใช้บทสนทนาทางโทรศัพท์ที่ผมสอนเขา
อือฮึ
เบื้องต้นเนี่ยรับโทรศัพท์แล้วเจ้านายได้ยิน
ครับ
เจ้านายก็เลยเลื่อนตำแหน่งให้เขา
จากการรับโทรศัพท์ครั้งนั้นเออ
ใช่ จากสิ่งที่ผมสอนตอนนี้เขาดีขึ้นสภาพครอบครัวเขาดีขึ้น
ครับผม อือฮึ
ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้คนอย่างเราทำเรื่องแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
นะสาเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะ
อ่า ไอ้สิ่งที่เราสอนมันมีประโยชน์กับคนได้ขนาดนั้นเหรอถ้าเราพยายามมากกว่านี้เราก็จะทำให้ ทำสิ่งดีๆให้กับคนได้อีก
อาได้เพิ่มขึ้นได้มากกว่านี้อีก
ตรงนั้นก็เลยโอ้โห จุดประกายเหมือนกับปังขึ้นมาเลยว่าเฮ้ย เออเป็นครู
ครับผม
ดี
อือฮึ
แล้วตั้งแต่นั้นผมก็รู้ตัวอีกทีก็อยู่ตรงนี้แล้ว
อะฮะเราก็เดินตามรอยคุณพ่อเรามาตลอดนะครับ
ครับ ใช่แล้วก็เริ่มเข้าใจอะไรที่คุณพ่อทิ้งไว้มากขึ้นอะไรต่าง
อือฮึครับผมพูดถึงอาชีพครูนะครับนอกจากต้องให้ความรู้นักเรียนนักศึกษาแล้วเนี่ยนะซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญเนี่ยสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นคือเรื่องของการดูแลเอาใจใส่ใกล้ชิดทุ่มเทในมุมของอาจารย์ก้องเองเรามีวิธีการดูแลนักศึกษาของเรายังไงบ้างครับ
ครับ คืออย่างที่ที่เรียนให้ทราบแต่ต้นเราเราใกล้ชิดนะเราค่อนข้างใกล้ชิดนักศึกษาอย่างผมเนี่ยเจอนักศึกษาเป็นประจำ
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพื่อ เรียกเข้ามาพูดคุยเพื่อดูดูพัฒนาการของเขาอย่างที่บอกว่าเราให้เฉพาะการศึกษาไม่ได้
ครับผม อือฮึ
เราจะต้องต้องสร้างเขาในหลายๆมิติเพื่อประกอบให้เขาเป็น เป็นคนที่เจ๋งของสังคมให้ได้ทีนี้ผมก็
อือฮึ
ตัวผมเองค่อนข้างจะ เป็นกันเองกับนักศึกษาแต่เราไม่ได้วางตัวในระยะที่ห่างมากแล้วก็ไม่ใช่
ครับผม
สนิทเอาเหมาะสมอย่างที่
อือฮึ อยู่ในระดับที่เหมาะสม
อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี่นักศึกษาเดินผ่านก็แอบแซวนะครับ
ครับ แอบเห็นอยู่ข้างหลังนะครับ หลังฉากคุณผู้ชมไม่ได้เห็น ก็จะมีความใกล้ชิดในมุมแบบน่ารัก
ครับ
ๆ ที่แบบว่าเข้าถึงนักศึกษาได้ง่าย
คือนักศึกษาสามารถคุยกับเราได้
ครับผม
นะครับ เมื่อเช้านี้ก่อนมาผมก็พบนักศึกษามาก่อนนักศึกษามีปัญหาอะไรก็มาคุย
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่บอกว่าเรา เราใกล้ชิดก็คือเราเวลาเราใกล้ชิดเราจะได้เห็นว่าพัฒนาการเขาเป็นยังไงมีอะไรที่เราสามารถแนะนำเขาและแก้ไขให้เขาได้
ครับผม อือฮึ เขามีปัญหาอะไรเขาจะได้ปรึกษาเราได้แบบไม่ขัดเขิน
ครับ แล้วเขาเขาเขาค่อนข้างจะไว้วางใจเราที่จะพูดปัญหาเพราะถ้าเขาไม่วางไม่ไว้วางใจเราจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง
อะฮะ ครับผม
ครับ
อ่า พูดถึงเรื่องของการดูแลนักศึกษาไปแล้วนะครับ พูดถึงตัวมหาวิทยาลัยกันบ้างดีกว่า
ครับ
นะครับ มหาวิทยาลัยเกริกเนี่ย เขาบอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยขนาดกลาง
ครับ
นะครับ ซึ่งตะกี้ก็บอกไปว่ามีนักเรียนประมาณ สามพัน คน ทีนี้เราอยากทราบเหตุผลว่าทำไมเราถึงไม่ทำให้มันใหญ่กว่านี้ ทั้ง ๆ ที่เราก็สามารถทำได้ ทำไมถึงยังคงรักษามาตรฐานของการเป็นมหาวิทยาลัยขนาดกลางไว้อยู่ครับ
จริงๆมองอย่างนี้ว่าที่เรายังทำมหาวิทยาลัยอยู่เนี่ยก็เพราะว่าเจตนารมณ์และอุดมการณ์ของท่านอาจารย์ดอกเตอร์เกริกนะครับแล้วเราก็เป็น
ครับ
เราเรามันเป็นธุรกิจครอบครัวครับเราไม่ได้ไม่ได้ลงใหญ่โตหรือว่า
อือฮึ
ระดมหุ้นหรืออะไรมาทำอะไรให้ใหญ่โตใช่
ไม่ได้หวังทางธุรกิจ
ใช่เราเราทำเพราะว่า มันเหมือน มันเหมือนกับว่า สืบสานต่อสิ่งดีๆจากที่คุณพ่อทิ้งไว้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเรา
ครับ อือฮึ
เรารักอาชีพนี้นะครับที่เป็นผู้ให้การศึกษา
อือฮึ ครับผม
นะครับแล้วการที่เป็นมหาวิทยาลัยขนาดกลางนี่มีอย่างคนข้างนอกเข้ามาในผู้ตรวจประเมินหรืออะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยเขาก็ ชมชื่นชมเวลาเขาสัมภาษณ์อาจารย์สัมภาษณ์อะไรก็ชื่นชมว่าเอ๊ะที่นี่อบอุ่นนะที่นี่รักกันช่วยเหลือกันไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่สำคัญมาก
อือฮึ อืม ครับ
นะครับเพราะผมเชื่อเสมอว่า ครูเป็นยังไง
ลูกศิษย์ก็จะเป็นอย่างงั้นเออ
เด็กต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นที่นี่เราจะทำสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้ ให้เด็กๆเห็นว่าเออคนที่นี่ครูเจ้าที่รักกันสมานสามัคคีกันเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีกับเด็กๆแล้วจริงๆเราอย่างที่เรียนเราเป็นขนาดกลางเราไม่ได้ใหญ่มากเราแล้วอาจารย์หลายๆท่านอยู่กันมา
ครับ อือฮึ อือฮึ
สามสิบสี่สิบ ปีก็มี
ครับ
นะครับก็ รักกันเหมือนครอบครัวนี่เด็กเข้ามาอยู่ก็รู้สึกอบอุ่นเหมือนเป็นส่วนหนึ่งเป็นครอบครัวนะครับก็ก็อย่างอย่างที่เห็นนะฮะเด็กๆก็จะ
อือฮึ อือฮึ
มีความสุขเป็นตัวของเขาเอง
อือฮึ
พอเมื่อเขาเป็นตัวของเขาเองเขาจะเริ่มสร้างสรรค์ได้
ครับผม
ครับอันนี้ก็ก็เป็นความหมายของ
นะครับ
มหาวิทยาลัยขนาดกลางซึ่งจริงเราได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษาใช่จากสมศด้วยอย่างเงี้ย
จากกระทรวงศึกษาธิการด้วย ครับผม ที่มากไปกว่านั้นเนี่ย กระทรวงศึกษาธิการพูดถึงเรื่องของความรักความเอาใจใส่ระหว่างอาจารย์กับลูกศิษย์ในมหาวิทยาลัยเราด้วย
ใช่ก็ เวลามีคนข้างนอกผู้ประเมินหรือว่าใครเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยแล้วได้มาสัมผัสกับอาจารย์กับกับนักศึกษาของเราเขาก็จะชื่นชมในจุดนี้เป็นหลักว่าโอ้มีความอบอุ่น
ครับ อือฮึ
แล้วก็ ดูแลเด็กเหมือนลูกหลานเลยเหมือนเหมือนบ้านเลยอะไรต่างๆนี้ครับ
ครับผม
ครับ
นะฮะช่วงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมได้ทราบเพิ่มเติมขึ้นนะครับแต่ช่วงหน้านะฮะเราจะมาฟังเทคนิคนะครับรวมถึงคำแนะนำดีๆนะฮะจากอาจารย์ก้องนะครับในเรื่องต่างๆนะครับว่าจะมีประโยชน์สักแค่ไหนคุณผู้ชมติดตามชมกันช่วงหน้าในฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ สู่ช่วงที่
ไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สวัสดีครับพี่โด่งโคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์
Two different kinds. There's the real kind, and then there's the kind in his mind. And the real kind is a mystery.
อันเนื่องในโอกาส สิบสอง สิงหานี้เป็นเทศกาลวันแม่ นะครับ พี่มี gift voucher มาแจกน้องๆโดยกติกามีดังนี้พี่อยากให้น้องๆเนี่ยเขียนบทความแม่ผู้เป็นแรงบันดาลใจแล้วส่งมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ ถ้าบทความไหนของน้องๆโดนใจพี่โด่ง หรือว่าโดนใจทีมงานพี่ รับไปเลยครับ gift voucher โคขุนพลยางคำเกษตรนวมินทร์ใช้ได้ทุกสาขาพี่อยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงพระคุณแม่และรักแม่กันเถอะ นะครับน้องๆแม่มีบุญคุณต่อเรามากเลี้ยงดูเรามาอยากให้น้องๆทุกคนระลึกถึงทุกวันทุกวันและกอดแม่ทุกวัน รีบส่งมานะครับพี่โด่งรออ่านของน้องๆอยู่ แล้วพบกันครับ
So buck, get your fiddle.
ฝันฝันฝันให้ไกล ไปไปไปให้ถึง ฝัน
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะฮะกับฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับตอนนี้เรายังคงคุยกันเรื่องมหาวิทยาลัยเกริกนะครับรวมถึงเคล็ดลับเทคนิคในความสำเร็จต่างๆนะฮะช่วงนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆเนี่ยต้องตั้งใจดูให้ดีเลยเพราะว่าเราจะมีคำแนะนำต่างๆมาฝากน้องๆกันนะฮะอาจารย์ก้องครับผมในมุมของที่เราเป็นอาจารย์ในฐานะที่เราเป็นคุณครูนะฮะคิดว่าอะไรทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจนักศึกษาได้มากที่สุด
ครับ จริงๆจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยผมถูกสอนมาตั้งแต่เด็กนะครับ
ครับผม
ให้ คือจริงๆคุณแม่คุณพ่อเนี่ยสอนว่า เออเราทำอะไรเนี่ยเราต้องต้องศึกษาจริงๆ
อือฮึ
ตอนผมเป็นเด็กนี่คุณแม่ ซื้อลูกสุนัขมาให้เลยแล้วให้ไปหัดเลี้ยงดูแล
ฮะ
เพื่อจะได้ เข้าใจถึงสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในโลกเข้าใจธรรมชาติ แล้วหัดเป็นคนคนที่มีความรับผิดชอบ
ครับผม
นะตัวผมเองเนี่ยทำมาตั้งแต่ ยกโต๊ะ
อะฮะ
ในโรงเรียนพอปิดเทอมนี่คุณแม่ไล่ไปช่วยภารโรงจัดโต๊ะละ
อืม อะฮะ
ไปตัดหญ้าไปอะไรต่างๆใช่แล้วเราก็จะเห็น
ทำงานทุกอย่างมาตั้งแต่เด็ก ๆ เลย ครับ
เห็นโรงเรียนมาตั้งแต่เด็กเราอยู่ในโรงเรียนมาตั้งแต่เด็กเราก็เห็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนนักศึกษาเราก็เห็นว่าบางทีปัญหาเด็กเกเรเพราะว่าปัญหาครอบครัวเด็กอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นหนึ่งที่ทำให้เราเราเห็นว่าเราน่าจะทำอะไรเราเปลี่ยนแปลงคนได้
ครับผม อือฮึ
ถ้าเรา
นี่คือความภูมิใจของเราด้วยหรือเปล่า?
ใช่ใช่เราคือคือเรารู้สึกว่าเราทำเราทำธุรกิจอะไรก็ได้ใช่ไหมถ้าเรามีเงินนี้เราเราทำไมเราเลือกเลือกทำธุรกิจเลือกทำสถานศึกษา
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งใครก็ทราบว่ามันค่อนข้างค่อนข้างลำบาก
ใช่ เพราะมันต้องจัดการกับเรื่องราวต่าง
ใช่
ๆ มากมายนะครับ
ใช่เราต้องจัดการทั้งกับครูทั้งกับนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมฮะที่เราเลือกทำเพราะว่ามันเหมือนกับว่าก่อนเรารู้จักสำนึกสุดท้ายก่อนก่อนก่อนตายไหม
ครับผม อือฮึ
คือเวลาเราก่อนผมเข้าใจอย่างนี้นะเวลาเวลาเราจะตายเนี่ยก่อนที่เราจะสิ้นลมเราจะนึกถึงอะไร
ครับ อือฮึ
ถ้าเราได้ทำอะไรให้สังคมมันผมว่ามันรู้สึกว่าเฮือกสุดท้ายยังรู้สึกว่าเออชีวิตกูที่เกิดมานี้มีประโยชน์แล้ว
อา
ตายได้แล้ว
อะฮะ
อะไรต่างๆผมก็คิดแบบนี้นะครับแล้วเราก็อย่างที่บอกเราเห็นคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราสอนแล้วเปลี่ยนชีวิตเขาได้เนี่ย
ครับผม
นั่นแหละคือสุดยอดแล้ว
นั่นคือความภูมิใจสูงสุดแล้วที่
ใช่ครับ
ในงานของเราสามารถที่จะสร้างชีวิตให้คนได้
ที่ถามว่าทำไมทำไมยังต้องทำมหาลัยอยู่ทั้งที่ทำอย่างอื่นน่าจะถ้าพูดถึงเรื่องรวยนะ
อะฮะ ก็อาจจะรวยกว่าไหมอา
น่าจะรวยกว่านี้ใช่ ทำไมไม่ขายที่ดินเลยกลางเมืองนี้ที่แพงจะตายก็เลยทำไมยังต้องมาลำบากทำอยู่ก็ก็คือก็ไม่ได้ลำบากนะครับที่ทำอยู่เพราะว่าความรู้สึกตรงนี้ครับ
ครับผม อือฮึ ครับผม
ศักดิ์ศรีของของการมีชีวิตของเรา
อือฮึมันเป็นความภูมิใจนะครับ
ครับ
ครับผม สำหรับเรื่องราวประสบการณ์ต่าง ๆ แบ่งปันให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ ในชีวิตการทำงานมันมีเรื่องราวประทับใจอะไรบ้าง?
เวลาคนเป็นครูเนี่ยอย่างที่ผมบอกคนบอกเอ้ยอาชีพครูเนี่ยน่าเบื่อแต่จริงๆไม่น่าเบื่อเลยฮะเราเราเจอเราเจอสิ่งต่างๆมากมายเราเจอปัญหาเด็กเราช่วยเด็กแก้ปัญหาผมไม่เคยไปตามเด็กในสลัมกลับมากลับมาเรียนเลยแล้วก็ได้ผลสำเร็จ
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
อันนั้นก็เป็นเรื่องประทับใจคือเด็กไม่เรียนแล้วนะเข้าไปอยู่สลัมเราก็ไปสืบตามสืบจากเพื่อนว่ามันหายไปไหนอะไรต่างๆเราก็ไปเฝ้าอยู่หน้าสลัมจนคนคนค้ายาข้างหน้าเขาก็นึกว่าผมเป็นตำรวจก็เกือบโดนกัน
ครับ อือฮึ อา อา
สุดท้ายก็ตามเด็กซึ่งอยู่ข้างในกลับมาเรียนได้จริงแล้วเราเนี่ยมีความดีใจและภาคภูมิใจที่สามารถเปลี่ยนคนเปลี่ยนชีวิตคนให้ดีขึ้นได้นั่นคือคือสิ่งที่ที่มหาวิทยาลัยพยายามทำอย่างที่ผมบอกคือคนไม่มียังไม่เคยเจอคนโง่
ครับผม อือฮึ
อยู่ที่เขาเลือกว่าเขาจะทำตัวแบบไหนเขาอยากจะเป็นก้อนกรวดธรรมดา
ครับ อือฮึ
ก้อนหินทั่วไปตามข้างทางหรือว่าเขาอยากจะเป็นเพชร
อืม
ที่สูงค่า
อือฮึ
เขาจะไป ไปดำเนินชีวิตออกไปข้างนอกเขาจะเป็นคนทั่วไปที่ไม่มีใครมองเห็นหรือเขาจะโดดเด่นในสังคมที่เขาอยู่
อือฮึ
อันนี้สำคัญนะเราก็ ถ้าเราเรา พูดถึงว่าเราเจียระไนเขาได้เราเปลี่ยนเขาได้ ให้เขาสามารถ ส่องประกายเอาศักยภาพที่เขามีออกมาทุกคนมีศักยภาพอยู่แล้ว
ครับ
ให้เขาได้เอาศักยภาพออกมาให้ได้อย่างเต็มที่นั่นก็
อือฮึ
ถือว่าเราสำเร็จแล้วในในหน้าที่ของผู้ให้การศึกษา
อือฮึ
นะครับ
นะฮะ สุดท้ายแล้วจริงๆครับผมน้องๆที่กำลังชมรายการอยู่ น่าจะอยากได้ข้อคิด อะไรไว้สักนิดนึงก่อนที่จะจบรายการ ให้อาจารย์ฝากข้อคิดถึงเด็กๆที่กำลังชมรายการของเราอยู่หน่อยครับ
ฝากถึง เด็กๆทุกคนว่า โลกนี้ ถ้าจะทำอะไร
อือฮึ
บน
ครับ
ขอพร
อืม
เป็นกำลังใจ
อือฮึ
แต่ถ้าจะให้อะไรเกิดต้องทำเอง
อือฮึ
ทุกอย่างอยู่ที่เรา
ครับผม
ทำหรือไม่ทำเด็กๆสมัยนี้อยากได้นู่นอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่แต่นั่งเฉยๆนะแล้วก็นั่งอยากไปมันไม่มีทางได้หรอก
อือฮึ ครับ อือฮึ
คือ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง
อือฮึ
แล้วอยากได้อะไร ไปทำ
อือฮึ
หมายถึงว่าสิ่งดีๆนะไม่ใช่
ครับผม
ไม่ใช่อยากเป็นโจรก็ไปทำ
ไม่ใช่นึกอยากทำอะไรไม่ดีก็ทำนะฮะ
ใช่ต้องต้องอิสรภาพต้องมีต้องมีขอบเขตเพราะว่าเราเราอยู่
ครับผม
อยู่ในสังคมมันก็ต้องมีกฎเกณฑ์มีอะไรต่างๆเพราะนั้น
อือฮึ
ให้ระลึกเลยว่า ทุกสิ่งที่มันจะเกิดหรือมันจะไม่เกิดมันอยู่ที่เราทำหรือไม่ทำ
ครับผม
บนบานศาลกล่าวเท่าไหร่ถ้าตัวเองไม่ขยับไม่มีประโยชน์
อือฮึ สุดท้ายสำหรับมหาวิทยาลัยเกริกนะตะกี้ในมุมของเราไปแล้ว
ครับ
สำหรับตัวมหาวิทยาลัยเกริกเองเนี่ย มีปณิธานต่างๆ มีเรื่องราวดีๆต่างๆ ฝากถึงน้องๆ คุณผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับก็คือเหมือนกับว่า คุณพ่อก็เคยบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราทำโรงเรียนแล้ว ใช้ชื่อเราเลยเนี่ย
อือฮึ
ถ้าทำโรงเรียนไม่ดีมันก็ด่าเราด่าโรงเรียนก็คือด่าเรานอนไม่หลับนะ
อือฮึ อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเราทำโรงเรียนต่อจากคุณพ่อแล้วเนี่ยแล้วถ้าเราทำไม่ดีเราก็โดนด่าพ่อตลอดเวลา
อา ด่าถึงพ่อเราเลยนะอา
ใช่เพราะว่าชื่อชื่อพ่อนี่ก็คือชื่อสถาบัน
ครับผม
นะเพราะนั้นเรา อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบจากจากเรายึดอุดมการณ์ยึดมั่น
อือฮึ
ในการจัดการศึกษา ที่คุณพ่อความความมุ่งมั่นเจตนารมณ์ตรงนั้นที่คุณพ่อส่งต่อมาก็ยังอยู่ในตัวเราและนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่ไปทำอย่างอื่นแต่มาทำมหาวิทยาลัยทำโรงเรียนอาชีวะทำไม
ครับผม อือฮึ นี่เป็นเหตุผลที่เรายังคง
ครับ ใช่
ทำเรื่องราว
ใช่
เกี่ยวกับดูแลเด็กๆ
ครับ
ดูแลนักศึกษานะฮะ เป็นมหาวิทยาลัย
ใช่เราก็เป็นมหาวิทยาลัยขนาดกลางอย่างนี้แหละฮะเราไม่ได้ ไม่ได้ต้องไประดมทุนหรืออะไรขยายอะไรให้มันใหญ่โตเรามองว่าเราเป็นแบบนี้แล้วเราทำให้มันเข้มข้นแล้วทำให้ดี
ครับผม
อย่างนี้กำลังดีแล้ว
ครับผม
ครับ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้นะฮะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่คุณผู้ชมถ้าดูเนี่ยก็จะได้ข้อคิดนะครับรวมถึงนำคำเสนอแนะต่างๆนะเคล็ดลับไปใช้กับชีวิตแล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขความสำเร็จเหมือนอย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับผมอาจารย์เกริกก้องมังคละพฤกษ์ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กลับมาพบกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
ครับ
ไปไปไปให้ถึ ฝัน